สวัสดีครับ สบายใจไทบ้าน Channel ครับ มื้อนี้ ผมสิพาพี่น้องมา อ่าเฮ็ดเมนูเด็ด อีกเมนูหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อ่า อูดปลาพี่น้อง อูดปลาน้อยเนาะ หรืออ่า ทางบ้านบางบางบางท่านจะเอิ้นอุเนาะอุ อุปลาน้อยเอาะปลาน้อยอหย่างประมาณเนี้ยพี่น้องแต่โตบ้านผมเองนี่เขาจะเอิ้นอูดนะครับ อูดปลาน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง อ่าเครื่องปรุงกันนะครับ อืมพี่น้องเบิ่ง ปลาเนาะ ปลาน้อย ผมเข้าไปในสวนพี่น้อง เข้าไปในสวนไปเห็นนกกระเจ้ามันแตกออกเนาะ ผมมาคิดว่าเอ๊ะมัน น้ำแห้งแล้วมั้งผมก็เลย ย่างเลาะไปเบิ่งพี่น้อง น้ำแห้งจริงๆปลามันตายเบิดพี่น้อง น้ำมันแห้งเนาะน้ำมันเหลือหน่อยจัด นกกระเจ้ากินกันจนบ่เบิดพี่น้อง ก็เหลือโอ้หลายพี่น้อง สี่ห้าโลเนาะแบ่งผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ ผมก็จะเอามาอูดนี่ประมาณจักสองโลกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อูดที่หลายเติบนะครับ ใส่เครื่องหอมๆ แล้วก็แจกบ้านพ่อเนาะ บ้านพ่อบ้านญาติพี่น้องเฮาเนาะ มันบ่ค่อยได้กินนะครับ อูดปลาน้อยนี่ เดี๋ยวเฮามา หาเครื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงเครื่องเลย เอาเบิ่งเครื่องปรุงกันพี่น้อง เครื่องที่จะตำมันเนาะ อันนี้เป็น ข่าตะไคร้เลยพี่น้องข่าตะไคร้ หั่นแล้ว อันนี้หอมหอมกระเทียม มีเกลือ ครับ กะปิอันกะปิเฮาเกลือเบิดใส่เบิดหมดแล้วพี่น้อง บักพริก นะครับ แล้วก็มี แล้วก็มีพริกไทยเนาะพี่น้องเนาะพริกไทยเม็ด ครับ แล้วก็อันนี้แนวหอมเอา ใบยี่หร่าพี่น้อง ใบยี่หร่างามๆก็ ใบกะเพรานิดหน่อยครับ ใส่ผสมกันให้มันหอมเนาะพี่น้องเนาะ มาเดี๋ยวเรามาตำเครื่องกันเนาะ เผ็ดๆหน่อยพี่น้อง เออเอา ข่าข่า ตะไคร้บักพริก แล้วก็เกลือลงหน่อยหนึ่งพี่น้อง เกลือลงนิดนึง พริกไทยเม็ด อืม ตามบาท ช้อน ช้อนตักบักอันนี้ครับ กะปิพี่น้อง แม่เบิดพอดีเลย แล้วล่ะพี่น้อง ไปเดี๋ยวเขาลงกระทะกันเลย เอามา ลงมือทำกันเลยครับ ไปเด้อค่อยๆจวดลง เบิดยังโอ้เหลือนิดนึง เดี๋ยวน้ำใส่ ฮะ บอกไม่ใส่เหรอ อืม <laughs> พริกแกงลงพี่น้อง บาทนี้ก็ ใบตะไคร้ เว้ยเว้ย วิดีโอใดก็วิดีโอใดทุกวิดีโอเอาโหลด มาตดเลี้ยงแขกยังไงวะ พี่น้องเอาปลาปลาลงเลยเนาะครับ
โอ้
โอ้ หลายไปหน่อยซะละมั้ง ปลาหลายไปหน่อย หลายไปนิดนึงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกหน่อยนึงเอาออกหน่อยนึง มันขี้ล้น มันขี้ล้น อืม เอาละบาทนี่ ได้แล้ว <laughs> มียังเหงื่อหน่อยๆเนาะ โอ้
นักของแท้
ของแท้เล่นมัน พี่น้องเฮากะเฮาคนให้เข้ากันเลยพี่น้อง ทราบมันบ่ทันเละเนาะ เฮาก็คนให้เข้ากันละคราวนี้ก็เดี๋ยวเฮาเติมน้ำแล้วปิดฝาเลยพี่น้อง มาเติมน้ำ
เร่งไฟขึ้น
อืมเดี๋ยวให้ไฟจวดจวดเอาหึ เอาโอ้น้องกินไม่เบานี่ไว้ นาน เอาละปิดฝาไว้บาดนี้
มันคืออหย่าง
หืม
อูดปลาบ่
ยังก็ไม่ออก ปิดฝา ปิดฝาไว้ครับ มา บาดนี้รอสักครู่ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วเดี๋ยวเราลองชิมมึงเนาะ อืมอร่อยมากอร่อยมากพี่น้อง เดี๋ยวเขาใส่ผักเลย เอาผักลงเลย ใบบักกูดกับใบยีราใบกะเพราพี่น้อง สามอย่างลงเลยครับ คนนิดนึง ตอนแรกผมว่าสิเฮ็ดหมกพี่น้องแต่เขาเตรียมอุปกรณ์มาท่านเนาะเขาได้ปลามาคำพี่น้อง ได้ปลามาช่วงแรกแหละ คอยแป๊บนึง ปรุงรสด้วยเกลือพี่น้อง ปรุงรสด้วยเกลือ โอ้ หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว อูปลาน้อยหรืออูดปลาน้อยเนี่ยเขาจะมี รสชาติขมอำลำนิดนึงพี่น้อง มันจะขมอำลำน้อยๆกำลังแซ่บ โอ้ อร่อยมากอร่อยมาก เดี๋ยวตากไก่บ้านพอกัน ตากไก่บ้านพอกัน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวไปให้บ้านพ่อเนาะ ไปแจกบ้านพ่อกัน หาน้องกิดเอาไป ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวใหม่เนาะ เกือบเต็มกระมังพี่น้อง โอ้ยคักคัก กินกับอูปลาหน่อยเนาะ อูปลาหน่อยอูดปลาหน่อยบ้านผมนี่เอิ้นอูดเด้อพี่น้องอูดปลาหน่อยเนาะ อืม <laughs> ยุง โอ้ เสียงยัง
เสียงคน
ข้าวเหนียวพี่น้อง มากินอูดปลากันพี่น้อง อูดปลาเนาะครับข้าวเหนียว แซ่บๆพี่น้อง ขมอำลำพี่น้องขมอำลำเลย อืม มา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  แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ อืม
พ่อข้างหลังใจจะขาดเลยนะ
อืม ลูกน้องลูกน้องมาจอบ อย่าเพิ่งกินลูกทีเดียว ทีเดียวอย่าเพิ่งกินเด้อ อย่าให้พอกินก่อน <laughs> ถามกันนะ ให้พอกินก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบคลิป เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมเลยเด้อ มื้อนี้ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ มามามา หมาบอกเกียวเด้อหมาบอกเกียว อยู่หันก่อนให้พอกินก่อน กินกินกิน ผมลำลำ